ใหญ่เท่ากำปั้นอยู่ค่ะ อันนี้พูน้อย เม็ดน้อยหนึ่งค่ะ คุ้มราคากินเลยค่ะนี่ กล่องหนึ่ง 28 บาท 28 ยูโรค่ะ พุ้น นี่ค่ะ คนไทยเฮา ไปไสก็ทำมาหากินค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้มาเป็นมาดงมาดามสำบายเลยจ้ะ ทำงานคือกันค่ะ เป็นเมียฝรั่ง <laughs> หาอยู่หากินเนาะค่ะพี่น้อง ดิ้นรนไป สิมาพึ่งแต่ผัวสามีฝรั่งได้จั่งใดเนาะ คนเฮาน่ะหาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงน่ะภูมิใจที่สุดเลยค่ะพี่น้อง เอาทุเรียนให้แน่ <laughs> ทุเรียนแหม หิ้วทุเรียนให้แน่ หิ้วของหนักบ่ได้เด้ <laughs> พี่น้องจ๋า ข้อยสิให้ผัวข้อยไปหิ้วทุเรียนให้ <laughs> เบิ่งหน้าตาพี่น้อง ลาวบ่มักทุเรียนจ้ะ เนาะ You aime beaucoup ทุเรียนเนาะ
Moi? Non.
ทุเรียนอยู่ข้างล่างพี่น้อง แล้วเราจะไปเอามาให้ข้อย
Mine. Voilà.
Smell good?
I start to smell already downstairs. Yeah.
พี่น้องจ๋า ข้อยให้คุณสามีข้อยหอบทุเรียนมาให้ข้อยค่ะพี่น้อง ข้อยสั่งทุเรียนมาจ้า ป๊าด พุ้นมาจากปารีสพุ้นเด้อพี่น้อง พี่ ขนส่งอันนี้ค่ะ บริษัทเขาเจ้า มาจ้ะ มาเบิ่ง ข้อยสิปอกทุเรียนให้ดู Merci beaucoup. สวัสดีครับก่อน
We look what is inside, no?
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาจ้ะ มาเบิ่ง สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้สาวเดือนจะพามาเปิดทุเรียนนะคะ ที่สั่งมาจากเพจ เพจหยังสิขึ้นให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอามา <laughs> เดี๋ยวจะขึ้นให้เบิ่งเพจน้องเราอยู่แถวปารีสค่ะพี่น้องค่ะ สั่งทุเรียนสองกล่องมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ทุเรียนสองกล่อง สองกล่องมันจะเป็นยังไง กลิ่นออกแล้วแม่จ้ะพี่น้อง <laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ อื้อหือ พี่น้องจ๋า กิน อุ้ย มีของฟรีพร้อมบ่พี่น้อง <laughs> มันมีของฟรีข่อยพี่น้อง It's free for me สิล่ะ ข้อยบ่ได้สั่งเพิ่นเด้อจ้า เพิ่นเอามาให้ข่อยละ อุ้ย ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ มีอันนี้ด้วยค่ะ ขนม ขนมอันนี้แม่จ้า ขนมอีหยังก็เดี๋ยวเด้อ ข้อยนึกบ่ออก เดี๋ยวนะ อุ้ย เพิ่นส่งน้ำพริกมาให้ข่อยค่ะ <laughs> เป็นน้ำพริกตาแดงค่ะ อุ้ย ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ อันนี้บ่ได้สั่งเพิ่นเด้อจ้าเด้อ อุ้ย มีปลาร้าด้วยจ้า <laughs> มันส่งมาให้ข่อยฟรี อุ้ย มีน้ำอะไรนะ น้ำสับปะรด น้ำบักนัดพี่น้อง เอาก็ดีแท้ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ อันนี้ทุเรียนค่ะ โอ้ย ทุเรียน นี่ค่ะ ทุเรียน แล้วเดี๋ยวนะ นี่ค่ะ โอ้ย มันพริกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะแกะให้ดูเนาะค่ะเนาะ สองกล่อง เดี๋ยวแกะให้ดู ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวค่ะ <laughs> มาค่ะพี่น้อง เฮามาแกะเบิ่งทุเรียนเนาะค่ะเนาะ สภาพมันสิเป็นจั่งใด สองกล่องค่ะ สั่งมาสอง เดี๋ยวเด้อ ข้อยสั่งมาสองกล่อง สองกล่องสิได้ประมาณสองพู เดี๋ยวเด้อ เพิ่นจะแพ็คแบบนี้ให้เฮาค่ะ เดี๋ยวจะแปะเพจเนาะค่ะเนาะ ให้น้องแปะเพจข้างล่าง ลิงก์ข้างล่าง เพิ่นขายของพวกของอาหารไทยค่ะ มีเครื่องปรุง พวกผัก พวกเครื่องปรุง พวกน้ำปลาร้า พวกที่เป็นเครื่องปรุงจากไทย พี่น้องค่ะ เราแกะพลาสติกออกก่อนเลย สั่งแค่ทุเรียนได้หลายอย่างเลย <laughs> ก็มันอากาศดีๆ นอกบ้าน เอาก็สวัสดีพวกเจ้าแล้วบอกพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งทุเรียนเนาะ ทุเรียนสองกล่องแบบนี้ นี่ค่ะ แบรนด์อิหยังก็บ่รู้เด้อจ้ะ แบรนด์เพิ่น เพิ่นสั่งมาจากไทยมาขาย เรามาดูกัน มาดู มาดู แพงปานใดก็สั่งกินค่ะ แพงหยังเด้อจ้ะ แพงค่าส่งค่ะ เฮ้ย ของไทยเฮามันบ่แพงดอกค่ะ ทุเรียนประมาณนี้ 27 ยูโร โอ้ย 28 ยูโรก็พออยู่พอกินอยู่ค่ะพี่น้องเนาะ มันมาไกล หาซื้อกินยาก โอ้ย มีดปลิวพี่น้อง ป๊าด ทุเรียนเพิ่นสดอีหลีอยู่ค่ะ สดอยู่ค่ะ สดๆ พูใหญ่ๆ จ้ะ วิ สั่งอันนี้แล้วจ้ะ สั่งช่องแข็งมาค่ะ รสอีหยังก็ รสเย็นมาแหม โอ้ย มีดข่อยเป็นกระเด็นกระดอนพี่น้อง ใส่ละ <laughs> เดี๋ยวเด้อ กระเด็นกระดอน <laughs> เจ้ากระเด็นกระดอนไปใส่คุณมีด โอ้ย นี่ค่ะ กล่องหนึ่งได้สองพู พูหนึ่งก็ 27 ได้ 28 ยูโรค่ะ นี่ มาบัดพี่น้องเฮา บุ้ย ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ อยากสั่งเพิ่นนะคะ คนไทยในปารีส ในฝรั่งเศสนะคะ เดี๋ยวใส่ใต้ลิงก์ไว้เลยจ้ะ ใส่ใต้ลิงก์จากวิดีโอ คลิปวิดีโอนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาค่ะ ทุเรียนพูใหญ่ๆ นำกัน ไป ปูนะ พูใหญ่บ่พี่น้อง มา มา เฮามากิน มากิน มากิน เอากินพูนี้ก่อน พูนี้พลิกไหมจ้ะ พูนี้มันขว่ำ มันพลิก มันมาไกลมันก็จะเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง ส่วนสิมาฮอดเฮาจากไทยเนาะ มาค่ะ มาชิม แซ่บๆ จ้ะ แซ่บ เดี๋ยวเด้อ มีเขาไปใส่บ่ มาเบิ่งเม็ดมัน นวลก็ได้หลาย สาวเดือนมากินแบบ เม็ดละ เม็ดน้อยๆ นึงพี่น้องค่ะ สมเงินอยากซื้อสั่งซื้อกินอยู่ค่ะพี่น้อง สั่งได้ค่ะ แม่ค้าคือใจดีแท้พี่น้อง แม่ค้าเพิ่นใจดีเพิ่นแถม ขอแซ่บ สั่งวันจันทร์ได้วันนี้วันอังคารค่ะ สั่งด่วนด้วยค่ะ ชอบ อาจจะเละนิดนึงเนาะค่ะพี่น้อง สาวเดือนเป็นคนกินแบบกรอบ กรอบนอกนุ่มใน เพราะว่ามันมาไกลเนาะพี่น้อง ได้ประมาณนี้สุดยอดแล้วนะคะ เม็ดก็น้อยๆ รีวิวทุเรียนสั่งออนไลน์ค่ะ ค่าส่งแพงกว่าทุเรียนพุ้นพี่น้อง ซื้อทุเรียนได้กล่องสองกล่อง <laughs> ค่าส่งเท่าไหร่ปะ 45 ยูโรค่ะ แต่ได้เนื้อทุเรียนที่เยอะมาก เนื้อกระดาษ ได้ทุเรียนเยอะแถมได้ของฟรีด้วยค่ะ นะคะ อุ้ย นะคะ ขอไปค่ะ แม่ค้าก็ใจดี ใจดีเนาะ บังทุเรียนก่อน อุ้ย แซ่บ บรรยากาศฝนตกค่ะ ฝนตกเพิ่งเสร็จ มาหัน ลาบ แมงวันตามมาแล้ว ผัวคนนี้แหละพี่น้อง หนีเข้าบ้าน <laughs> เพิ่นบ่มัก นี่ผู้ใดมักกินนิ่มๆ โอ้ สุดยอด เป็นคนที่บ่มักกินทุเรียนหวาน นั่งมากับ มาเบิ่งพูหน่อยๆ เบิ่งจ้ะ อันนี้เอาไว้ถ้าไปเฮ็ดอันนี้จ้ะ สาวเดือนสิเฮ็ดอันนี้จ้ะ ข้าวเหนียวมูนทุเรียน สาวเดือนแช่ข้าวไว้อยู่ค่ะ ถามว่าพูใหญ่บ่ ใหญ่อยู่ค่ะ เดี๋ยวเด้อ ใหญ่อยู่ค่ะ ใหญ่เท่ากำปั้นอยู่ค่ะ อันนี้พูน้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ อันนี้พูใหญ่ ใหญ่ค่ะ ใหญ่กว่ากำปั้น <laughs> ใหญ่กว่ากำปั้นอยู่ค่ะ อันนี้พูใหญ่ อันนี้พูน้อย นี่ค่ะ ใหญ่จริงค่ะ แล้วเนื้อข้างในก็เยอะมาก เม็ดน้อยหนึ่งค่ะ คุ้มราคากินเลยค่ะ กล่องหนึ่ง 28 บาท 28 ยูโรค่ะ พุ้น กล่องหนึ่งได้สองพูอย่างนี้ค่ะ ใหญ่ๆ สิ 28 ยูโรค่ะ ใครอยากสั่งน้องเขาสั่งเลย เดี๋ยวทิ้งเพจเพิ่นไว้ให้เนาะ ข้างล่างคลิปนี้เลยค่ะ คนไทยในปารีสเขาเจ้าขายของออนไลน์เนาะค่ะเนาะ แบบนำสินค้าไทยมาขาย นี่ค่ะ คนไทยเฮาไปไสก็ทำมาหากินค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้มาเป็นมาดงมาดามสำบายเลยจ้ะ ทำงานคือกันค่ะ เป็นเมียฝรั่ง <laughs> หาอยู่หากินเนาะค่ะพี่น้อง ดิ้นรนไป สิมาพึ่งแต่ผัวสามีฝรั่งได้จั่งใดเนาะ คนเฮาน่ะ หาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงน่ะ ภูมิใจที่สุดเลยค่ะพี่น้อง แบบได้ใช้เงินเจ้าของมีความสุข กินก็จะมีความสุขจั่งซี้จ้ะ เงินเจ้าของสั่ง <laughs> แซ่บ ขอบคุณของแถมมากๆ เลยค่ะ น้องน่ารักมากเลยค่ะ ครับ เม็ดมันหรอกค่ะ เหลือแค่เนี้ย เม็ดมันน่ะ แบนๆ แค่เนี้ย เอาฝนตกห้ำ <laughs> แต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะ เขาใส่โทรศัพท์ถ่าย โทรศัพท์กันน้ำ ตกแล้ว น้องฝากกินได้ไหมค่อย ฝนตกห้ำหัว ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง ฝนตกจริงๆ กินทุเรียนกลางสายฝน แซ่บ เย็นฉ่ำ <laughs> อันนี้สิไปเฮ็ดข้าวเหนียวมูนทุเรียนมา พูใหญ่เลยค่ะ พูใหญ่ ส่ำที่อ่างอะ กินกล่องหนึ่งค่ะ กล่องหนึ่งกับกล่องยี่ห้อโฆษณาผม ไม่สปอนเซอร์หรอกค่ะ อย่าโฆษณา <laughs> อุดหนุนสินค้าไทย อุ๊ย ไปแล้วพี่น้อง ฝนตกห้ำหัว เดี๋ยวจะไปกินขนมอันนี้ ของฝาก <laughs> อุ๊ย สาวเดือนก็ขอบคุณนะคะเนาะที่เข้ามารับชม แล้วก็เอาละพี่น้องจ๋า มักคลิปนี้ของสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ <laughs> ไปเลยจ้า ปะ มากับสายฝนกับไปกับสายฝนพี่น้องค่ะ อู้เย็นฉ่ำ <laughs> ฝนตกห้ำหัว <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางยูทูบ แล้วก็แฟนเพจนะจ้า ฝากเพจใหม่ด้วยจ้า สาวเดือนลุยป่าหาเห็ด จะพาไปเก็บเห็ดคือเก่าแหละพี่น้อง ฝากเลยนะจ้า สิเอาทุเรียนสองพูนี้ไปเฮ็ดข้าวเหนียวมูนค่ะ แช่อยู่ แช่ใส่ใบเตย พบกันคลิปหน้าค่ะ อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนนะจ้า สวัสดีค่ะ ไปแล้วพี่น้อง ฝนตก